ในโลกของการบริหารและการเป็นผู้นำที่เต็มไปด้วยความท้าทาย มีประเด็นสำคัญที่ผู้นำรุ่นใหม่หรือผู้ที่มุ่งมั่นจะก้าวสู่ตำแหน่งนี้ต้องเข้าใจและปรับตัว เราจะพาคุณเข้าสู่เส้นทางของการเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพ โดยเน้นที่การหลีกเลี่ยงพฤติกรรมและวิธีคิดที่อาจขัดขวางความสำเร็จของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการกับความคิดเห็นที่ต่างกัน การให้ข้อเสนอแนะที่เป็นบวกและเป็นลบ หรือการสร้างสภาพแวดล้อมในที่ทำงานที่ปลอดภัยทางจิตใจ ใน podcast NewVeerachai วันนี้ เราจะแนะนำคุณผ่านทฤษฎีและแนวทางปฏิบัติ ที่จะช่วยคุณเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้อื่นในองค์กรของคุณ พร้อมทั้งส่งเสริมการเติบโตของทีมของคุณในทางที่ถูกต้องและยั่งยืน เรามาเริ่มที่ข้อที่ 1 กันนะครับ คืออย่าปล่อยให้ความเห็นแก่ตัวเป็นผู้ชนะ สำหรับผู้นำรุ่นใหม่ การยอมรับว่าการจ้างคนที่ฉลาดกว่าเป็นเรื่องสำคัญ บ่อยครั้งผู้จัดการมักคิดว่าตัวเองต้องเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในทีม แต่นั้นไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด เพราะการที่คุณเป็นผู้นำ คุณควรเรียนรู้ที่จะเติบโตอย่างตรงข้ามกับความคิดนี้ ลองทำแบบนี้ดูนะครับ คุณควรหาคนที่ฉลาดกว่าคุณในหลากหลายด้านมาร่วมทีม ทีมของคุณอาจจะมีคนที่เก่งในด้านการตลาดออนไลน์ หรือมีความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูล หรือมีเสน่ห์ที่เข้าถึงลูกค้าได้ดีเยี่ยม ผู้นำที่ประสบความสำเร็จจะไม่มองว่าความสามารถพวกนี้เป็นการขัดขวางตัวเองสู่ความสำเร็จ แต่จะใช้ประโยชน์จากทักษะเหล่านั้นเพื่อทีม คุณสามารถสร้างตัวอย่างที่ดีได้ด้วยการสนับสนุนทีมให้ประสบความสำเร็จ พวกเขาจะไว้วางใจคุณ และช่วยให้คุณโฟกัสกับการนำทีม และพัฒนาความสามารถเฉพาะของพวกเขา นอกจากนี้พวกเขายังเติบโตในอาชีพของตนเองได้เร็วขึ้น ซึ่งหมายความว่าคุณกำลังประสบความสำเร็จในการเป็นผู้จัดการของพวกเขา ส่วนตัวแล้วผมพยายามจ้างคนที่ฉลาดกว่าผม ในส่วนที่พวกเขามีความรับผิดชอบ การรู้จักนำคนที่คุณไม่มีความเชี่ยวชาญในสาขานั้นๆ คือความสำคัญเมื่อคุณมีหน้าที่หลากหลายขึ้น อย่ากลัวคนที่อาจจะแย่งงานของคุณได้ในอนาคต นั่นเป็นโอกาสให้คุณก้าวไปยังบทบาทที่ยิ่งใหญ่ขึ้น ข้อที่2นะครับ คืออย่าทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ผู้นำรุ่นใหม่หลายๆคนอาจจะพบว่าการปล่อยวางไม่ใช่เรื่องง่าย บางคนพยายามรับหน้าที่ทุกอย่างเองจนอาจจะเหนื่อยล้าเกินไป หรือบางคนก็จู้จี้จุกจิกกับโปรเจกต์ที่มอบหมายให้ลูกน้องไปแล้ว แต่ผู้นำที่มีประสบการณ์จะรู้ดีว่าเพื่อความสำเร็จ พวกเขาต้องชะลอตัวเองบ้าง รู้จักปล่อยวางบ้าง เพื่อจะได้เดินหน้าได้เร็วขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดคือผลลัพธ์ของงาน ไม่ใช่ทุกคนที่จะจัดการกับปัญหาต่างๆ ด้วยวิธีที่คุณชอบ และคุณควรยอมรับสิ่งนี้ ลองทำแบบนี้ดูนะครับ การเป็นผู้นำหมายถึงการรู้จักมอบหมายงาน คุณยังต้องเข้าใจวิธีแนะนำทีมเมื่อมีโปรเจกต์ที่ต้องทำตามวิธีการเฉพาะ การอธิบายวิธีดำเนินโปรเจกต์ที่เหมาะสม จะช่วยลดความหงุดหงิดให้ทุกคนที่เกี่ยวข้อง และป้องกันการทำงานซ้ำซ้อนและเสียค่าใช้จ่ายโดยไม่จำเป็น ผู้นำที่มีประสิทธิภาพจะโฟกัสไปที่เหตุผล และตอบโจทย์บริบท กลยุทธ์ และผลกระทบที่มีต่อโปรเจกต์ การสื่อสารที่ชัดเจน และการสนทนาที่เปิดกว้างเป็นสิ่งที่สำคัญ ในการทำให้โปรเจกต์เริ่มต้น และเสร็จสมบูรณ์ได้อย่างราบรื่น ตรวจสอบกับทีมเป็นประจำว่าพวกเขามีทรัพยากรที่เพียงพอ และได้รับการสนับสนุนที่ต้องการหรือไม่ เพื่อความสำเร็จพยายามสื่อสารความคาดหวังของคุณให้ชัดเจน และระบุเวลาที่ต้องการเห็นผลลัพธ์ แต่หลังจากนั้นให้ปล่อยมือและให้ทีมของคุณนำหน้าไปในงานที่เขาได้รับมอบหมายไปแล้ว ข้อที่ 3 นะครับ คืออย่าฝืนใช้วิธีบริหารของคุณ ผู้นำทุกคนมีสไตล์ในการนำทีมที่แตกต่างกัน คุณอาจชอบบริหารคนในแบบที่ต่างจากที่คุณอยากถูกบริหาร แต่ผู้นำที่ประสบความสำเร็จจะปฏิบัติตามกฎแบบนี้ คือทำกับผู้อื่นในทางที่พวกเขาต้องการถูกกำกับ การปรับตัวเข้าหาความต้องการของพวกเขาคือวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนที่คุณบริหาร พยายามจำไว้ว่าคุณทำงานเพื่อพวกเขามากกว่าที่พวกเขาทำงานเพื่อคุณ การทำให้สมาชิกในทีมมีความสุข จะทำให้งานของคุณและพวกเขาง่ายขึ้น ลองทำแบบนี้ดูนะครับ การเข้าใจถึงความชอบของผู้คนที่คุณบริหารในเรื่องการรับฟังข้อเสนอแนะ และการรับข้อมูลนั้นสำคัญมาก พวกเขาเป็นคนที่ชอบให้ความเห็นของตนได้รับการยอมรับหรือไม่ พวกเขาชอบรับข้อมูลในรูปแบบข้อความสั้นๆ และไม่สนใจคำพูดที่อ่อนโยนหรือไม่ อะไรคือแรงจูงใจของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นเงิน ตำแหน่ง สถานะ หรือผลกระทบทางสังคม ปัจจัยเหล่านี้จะช่วยคุณหาวิธีสื่อสารที่ดีที่สุดกับแต่ละบุคคล และการสื่อสารที่ดีเป็นสิ่งสำคัญในการบรรลุผลลัพธ์ที่ดีที่สุด หากคุณไม่แน่ใจเรื่องสไตล์การสื่อสารของใครบางคนในทีมคุณ การถามพวกเขาตรงๆ ก็เป็นวิธีที่ดีวิธีหนึ่งนะครับ ข้อที่ 4 นะครับ อย่าหลบหลีกการให้ข้อเสนอแนะเชิงลบ ผู้นำมือใหม่มักเผชิญปัญหาในการให้ข้อเสนอแนะเชิงลบ หลายคนกังวลว่ามันจะถูกมองว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์หรือการทำร้ายจิตใจกันหรือเปล่า แต่จริงๆ แล้วคนส่วนใหญ่อยากได้รับการพัฒนาจากผู้จัดการหรือหัวหน้าอยู่แล้ว และการได้รับข้อเสนอแนะเชิงลบก็เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต ถ้าผู้นำไม่กล้าให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการทำงาน พนักงานอาจไม่สามารถทำตามที่คาดหวัง ไม่สามารถเรียนรู้หรือปรับปรุงตัวเองได้เลย ลองทำแบบนี้แทนนะครับ เพื่อเอาชนะความกลัวนี้ให้เปลี่ยนมุมมองการให้ข้อเสนอแนะเชิงลบของคุณ ว่าไม่ใช่การกำลังเป็นตัวร้าย แต่คุณกำลังให้ข้อมูลที่มีค่ากับลูกน้องของคุณ มองว่าคุณมีเจตนาที่ดีต่อพวกเขา และให้ข้อเสนอแนะที่จะช่วยให้พวกเขาทำงานประจำวันได้ดีขึ้น แทนที่จะให้แค่คำวิจารณ์ในเรื่องงาน หรือต่อว่าวิธีการทำงานของพวกเขา เปลี่ยนเป็นให้คำแนะนำที่สร้างสรรค์เพื่อแก้ไขปัญหาที่คุณเห็น และอธิบายถึงผลกระทบที่พนักงานของคุณจะมีจากการกระทำตามข้อเสนอแนะของคุณ มาลองดูตัวอย่างกันนะครับ อย่าพูดว่าคุณไม่ได้เตรียมวาระการประชุมในครั้งนี้เลย จริงๆ คุณควรทำนะ แต่เปลี่ยนเป็นการพูดว่า ในการประชุมอัปเดตรายสัปดาห์กับลูกค้าครั้งล่าสุด ผมสังเกตว่าไม่มีวาระการประชุมที่ส่งไปล่วงหน้า ในอนาคต กรุณาช่วยส่งวาระการประชุมให้ลูกค้าทางอีเมลก่อนการประชุมรายสัปดาห์1วันนะครับ เพื่อช่วยพวกเขาเตรียมตัวสำหรับการประชุมล่วงหน้า และทำให้ทุกอย่างดำเนินไปได้ราบรื่นยิ่งขึ้น หากคุณมีคำถามหรือต้องการข้อเสนอแนะก่อนส่งไปแจ้งผมได้เลยนะ การให้ข้อเสนอแนะเชิงลบควรเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องเหมือนกับข้อเสนอแนะเชิงบวกเช่นกัน ความไม่พอใจไม่ควรถูกกล่าวถึงในครั้งแรกในการประเมินประจำปี ไม่มีอะไรในการประชุมนั้นควรเป็นเรื่องน่าแปลกใจ แต่เป็นการย้ำเตือนหน้าที่ของคุณในฐานะผู้จัดการ คือการให้เครื่องมือที่จำเป็นเพื่อช่วยให้ทีมของคุณปรับปรุงงานและพัฒนาอาชีพของพวกเขา มาถึงข้อสุดท้ายกันนะครับ ข้อที่ 5 อย่าไปบ่นอะไรกับลูกน้องของคุณ สิ่งที่สำคัญในการเป็นผู้นำคือการไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวที่ทำให้สับสน โดยเฉพาะในส่วนงานที่ตัวเองรับผิดชอบ ผู้นำควรเป็นผู้สร้าง ช่วยเหลือ และสนุกสนานกับการทำงานในขอบเขตที่กว้างขึ้นขององค์กร และตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใต้บังคับบัญชาโดยตรง พวกเขาต้องมีความอดทนและไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการโจมตีเพื่อนร่วมงาน แต่เมื่อคุณรู้สึกท่วมท้นจากงาน หรือไม่มีความสุขในที่ทำงาน อย่าปล่อยให้ความรู้สึกและปฏิกิริยาเชิงลบของคุณส่งผลต่อหน้าที่การงานของคุณ คุณต้องหลีกเลี่ยงการมองตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำ พยายามควบคุมการตอบสนองของตนเองอย่างระมัดระวัง และหาวิธีที่เหมาะสมในการแสดงอารมณ์ หน้าที่ของคุณคือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยทางจิตใจ เพื่อให้ทีมของคุณเจริญเติบโตได้ การนินทาหรือพูดไม่ดีเกี่ยวกับองค์กรของคุณ จะทำให้เกิดผลตรงข้ามกับตัวคุณและทีมงานของคุณเอง ลองทำแบบนี้แทนดูนะครับ ถ้าคุณมีข้อร้องเรียนหรือสิ่งที่ไม่สบายใจ หัวหน้าของคุณมักพร้อมที่จะรับฟัง แต่ต้องเป็นการนำเสนอทางออก ไม่ใช่แค่คำบ่น และทีมของคุณจะเดินตามในสิ่งที่คุณทำลงไป สิ่งที่คุณแสดงออกจะกำหนดมาตรฐานว่าอะไรเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ ขณะที่คุณก้าวขึ้นเป็นผู้นำ คุณจำเป็นต้องแยกแยะระหว่างความสัมพันธ์ในงานกับมิตรภาพ ทีมงานของคุณและลูกน้องของคุณไม่ใช่เพื่อนของคุณ และลูกน้องและทีมงานของเพื่อนร่วมงานของคุณก็ไม่ใช่เพื่อนของคุณเช่นกัน คุณควรกำหนดขอบเขตเหล่านี้ตั้งแต่เริ่มต้น เพื่อหลีกเลี่ยงการตกอยู่ในกับดักของเรื่องราวที่ทำให้วุ่นวายโดยไม่จำเป็น เรามาสรุปส่งท้ายกันสั้นๆสักนิดนะครับ ในฐานะผู้นำหน้าใหม่ หรือผู้ที่มีความปรารถนาจะเป็นผู้นำ คุณต้องตระหนักถึงตัวอย่างที่คุณตั้งไว้ให้กับทีมงานหรือลูกน้องของคุณ ผู้จัดการที่ประสบความสำเร็จ ต้องสร้างทักษะที่จำเป็นในการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงาน และส่งเสริมการเติบโตของทีม หลีกเลี่ยงหลุมพรางเหล่านี้ทั้ง 5 ประการ และคุณจะเดินไปในทางที่ถูกต้อง เพื่อเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จตามที่คุณมุ่งหมายไว้ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปกับเราในวันนี้หวังว่าทุกคนจะพบกับแรงบันดาลใจและความรู้ใหม่ๆจากเรา ขอฝากให้เพื่อนๆแบ่งปันความคิดเห็นของทุกคนเกี่ยวกับรายการในตอนนี้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ และอย่าลืมกดติดตาม YouTube NewVeerachai เพื่อจะได้ไม่พลาดรายการใหม่ๆจากเราในทุกเช้าวันจันทร์ พุธ ศุกร์ ขอให้เพื่อนๆมีวันที่ดีและสดใสและเต็มไปด้วยพลัง แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ